ก็กราบสวัสดีน้องๆชาว ROV Free Fire Roblox City กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเข้าสู่ช่วง ราชาหนึ่ง ใครสนใจจองห้อง add ไลน์หน้าโปรไฟล์50 บาทนะครับ ถ้าพวกคอกก็คอมเมนต์ต่อไปนะครับพี่บอกจนเบื่อเลยเว้ย เหี้ยกระดาษบอกแล้วมึงยังพิมพ์มาใต้คอมเมนต์อีกคิดว่าพวกมึงคอกไหมวะน้องๆบอกจนหมดแล้วว่าใครแจ็ค11ก็ add ไลน์หน้าโปรไฟล์เหี้ยมันจะถามอยู่นั่นแหละพี่11ตรงไหนครับกดตรงไหนครับไอ้เหี้ยถามไหมทำมึงถามหาบิดามึงไอ้น้องถามหามารดามึงอ่ะกูถามดิ ถ้าใคร11ก็ add ไลน์นะโปรไฟล์ไงบอกไปแล้ว ถ้าใครอยากแบบอันนี้ก็ ให้พี่แนะนำช่วยแก้เบอร์เมลอ่ะก็ add ไลน์นะโปรไฟล์เหมือนกันแต่ต้องพิมพ์บอกว่าเบอร์เมลครับพี่ไม่ใช่11อะไรเงี้ยก็พิมพ์บอก ไอ้เหี้ยถามอยู่ใต้คอมเมนต์ถามหามึงถามหาบิดามึงไอ้คอกพี่ถามจริงๆว่าเองถามหาบิดาเองเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไอ้เหี้ยพี่เป็นราชา11นะเว้ยพี่ไม่เคยแพ้คอกด้วย เองอย่าทำให้พี่หัวร้อนนี่พวกนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่29นะครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 3 วินาที
9:30 หรือ 10:30 นะครับ สนใจ 11กับพี่ก็ไป ติดตามพี่ทาง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
TikTok ได้เลยนะครับน้องๆ TikTok พี่ก็ชื่อเดียวกันกับใน YouTube นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับBongDong763นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ไปเลยครับน้องก็เจอพี่เองแหละไม่เดี๋ยวน้องก็เจอพี่นะพิมพ์ไปเลยครับไม่ต้องห่วงหรอกพี่เป็นราชาหนึ่งของจริงพี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้อบประโลกขึ้นมานะเว้ยน้องๆไม่คนดูเขาตั้งให้พี่นะเว้ยราชา11อ่ะ ใครจะมาตั้งเองวะใครจะบ้าตั้งชื่อเองวะไม่มีใครตั้งชื่อเองหรอกครับมีแต่คนเราเก่งเว้ยถ้าเราเก่งจริงเราต้องตั้งชื่อไม่เราต้องไม่ตั้งชื่อเองครับเหมือนพี่ครับพี่ก็ไม่ได้ตั้งชื่อเองนะครับ พี่ให้คนดูเขาตั้งให้นะครับเอาฟิกเกอร์เหรอน้อง พี่ให้คนดูเขาตั้งชื่อให้เว้ย ใครจะมาตั้งชื่อเองมาเข้าข้องงั้นน่ะน้อง พี่ถามดิ ใครจะ มาขยันตั้งชื่อเองวะ ไม่มีหรอกครับ ไม่มีใครมาขยันตั้งชื่อเองหรอกครับพี่ถามจริง ราชา11นักตบพ่อของพี่มันไม่ได้มาง่ายๆนะเว้ยพี่ต้องไปตบไอ้พวกฟอเรนหรือพวกเม็ดส้มมา เป็นร้อยๆตัวเป็นพันๆตัวเอ้ยเฮียมันเวล4ได้ไงวะ แล้วคือมันเวล4อะไรของมันวะ ไม่คือมันเวล4อะไรของมันวะ มันเวล4อะไรของมันวะหนีดิรออะไรอ่ะรออะไรหนีดิเอามึงไม่มีฟิกกูรู้ เล่นได้เล่นได้เราไหว เราอย่าไปกลัวครับไม่ HP เราเหลือ1ก็เหมือนเหลือ100อ่ะ เหลือ1ก็เหมือน1เหลือ100เว้ย ไทยเรามัน 100% ไงมันเลยแบบเหลือ1เหมือนเหลือ100ครับไอ้ฟอร์เรนอย่างคอกอะครับพี่ถามจริงๆไอ้ฟอร์เรนมันเจอพี่มันคอกแบบนี้ชื่อตัวไม่ใส่ชื่อภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนอะไรของเองวะน่ะ เอ้ยเจอพี่ไปมันก็ร้องหมดแหละน้องไอ้คอก ไอ้พวกกดฟอร์เรนนะพี่ตบมาหมดแล้วเว้ยไม่ส่งไม่ส้ม 2-3 ตัวเงี้ยไม่พี่ตบมาหมดแล้วเว้ยไอ้พวกติดไม่ส้ม 2-3 ตัวเงี้ยนับภาษาอะไรไอ้ฟอร์เรนก็นี่พี่จะแพ้วะ ไอ้พี่ไม่แพ้มันหรอกเว้ย อะไรมึงไอ้คอกไม่แพ้มึงหรอกไอ้เหี้ยทำไมเอาทำไมเอาทำไมเอาจะปิ๊บเอาที่ กูหลอกล่อให้มึงเฉยไม่กูหลอกล่อเว้ยเพื่อจะให้มึงมาบวกกูอย่างเงี้ยเว้ยเป็นการหลอกล่อน้อง น้องๆไม่ชอบหรอวะตอนที่พี่หลอกล่อมันอ่ะไม่น้องๆไม่ชอบอ่ะ น้องคนดูไม่ชอบอ่ะ คนดูไม่ชอบอ่ะ ไม่คนดูไม่ชอบหรอครับ ถามจริง คนดูเขาไม่ชอบหรอครับ ครั้งที่พี่ตบคอกอ่ะคนดูไม่ชอบเหรอ ไอ้พวกคอกฟอเรนเว้ยพี่ตบมาจนหมดแล้วเว้ยไอ้พวกก็คอกอ่ะ จริงไอ้เหี้ยคอกฟอเรนอะไรเงี้ยไอ้จุ๊บจุ๊บเจ็บอติยังไม่มึงอติยังมึงอติเลยไม่อติมึงพลาดนะอะไรของฟอเรนวะเนี่ยน้องเอากลับคอกอีกแล้ว กูจะรู้ว่ามึงไม่ให้มึงกลับคอกบ่อยจังวะน้อง เฮ้ยไม่เองกลับคอกบ่อยจังอะน้อง ไอ้เหี้ยฟอเรนโหรั่วจัดเลยว่ะไอ้ทำไมเจอพี่แล้วมันนิ่มมะ ไม่ทำไมเองเจอพี่ทำไมเองเป็นขนมนุ่มนิ่มมะเป็นแบบขนมให้พี่แบบเหมือนไอเนี้ยเหมือนขนมเชื่อมอะครับหวานเจี๊ยบอะครับ เอ้ยไปนึง เป็นแบบขนมเชื่อมอะครับน้อง โอ้โหไอ้กูอ่อยให้มึงไม่กูอ่อยให้มึงเว้ยเฮียกูรู้ว่ามึงจะมาเก็บเลือดอย่างนี้เว้ยพี่เลยอ่อยให้มันเว้ยไม่เป็นไรพี่เราอ่อยให้มันนะครับเราไม่ได้แพ้มันนะเว้ยเราไม่ได้แพ้โดคิวด้วยนะครับ เราถือว่าอ่อยให้มันเว้ยถ้าเราไม่อ่อยให้มันเลยมันมาสู้เราไม่ไหวเว้ยพี่ต้องต่อให้คอกนะครับ ใช่ครับพี่ต่อให้คอกครับถ้าพี่เอาจริงไปมันก็สู้พี่ไม่ได้ครับ ขอแค่มันมาบวกครับมันกล้ามาบวกก็พอเว้ย มึง ไอ้เหี้ยขนาดพี่เปิดมาก่อนแท้เว้ย ดูดิพี่เปิดมาก่อนแท้มันยังไม่กล้าบวกกับพี่เลย อะไรอะ ไม่มีอติมันก็เหมือนคอกอะวะไม่มีอติมันก็เหมือนคอกเหรอวะไม่มีอติมันก็เหมือนคอกตัวหนึ่งอะ ไม่มีอติมันก็เหมือนคอกตัวหนึ่งอะ ไม่มีอติมันก็เหมือนคอกตัวหนึ่งอะ เฮ้ยอติมาแล้วทุกคนอติมาแล้วเงี้ย ไปก่อนไปนึง เราอย่าเล่นประมาทเว้ย เราอย่าเล่นประมาทเว้ยเข้าไปคลิปเข้าไปในป้อมมัน ตุ๋ยตุ๋ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพุ่งหนีพุ่งหนี เอ้ยเฮียมันดอกผิดเฮีย มันลนเว้ย เฮ้ยมาเจอพี่มันก็เอ้ย โอ้โหเฮียซวยเลย ไม่ซวยเลยเว้ยไอ้เฮียมึงดูดิมันเล่นทีเผลอน้องๆอยากคอกอะไอ้เฮียเล่นทีเผลอเว้ยไม่เล่นมันรอเล่นทีเผลอเว้ยมันไม่ได้เก่งด้วยมันรอเล่นทีเผลอเห็นปะ ไอ้เฮียมันรอเล่นทีเผลอเว้ยไอ้เฮียอย่างคอกเลยรอเล่นทีเผลอไอ้เฮียรอเล่นคนอื่นก็ทีเผลอไอ้เฮียอย่างลาบอะครับทุกคนไอ้เฮียมึงจบไปเลยไม่มึงจบไปเลยไอ้เฮียอย่างลาบเว้ย อย่างลาบเลยไม่มึงจบไปเลยกูไม่แคร์เว้ยไอ้เฮียกูเจอมึงกูตบเป็นเรื่องประจำไอ้เฮียคอกไอ้สัตว์